สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการ นิทานธรรมกรรมลิขิต กันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกจะมาเล่าถึง เรื่องการสร้างกรรมทำบาป ด้วยการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวและเกิดขึ้นกับตัวเฮียแฮกเองนะครับ เป็นผลกรรมที่ได้รับจากการสร้างบาปด้วยการตกปลา ลองมาฟังกันดูนะครับว่าผลกรรมนั้นคืออะไร ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง และคนที่ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมถึงคนที่ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะพิจารณาเหตุและผลต่างๆได้ว่า ผลกรรมที่ได้รับเช่นนี้ มีเหตุเพราะอะไร คือพูดง่ายๆก็คือ ดูกรรมแล้วเห็นธรรมนั่นเองครับ แล้วก็เอาผลที่ได้มาพิจารณา ถึงสาเหตุแล้วก็รู้ว่า อ๋อ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเรา ได้ทำกรรมทำบาปแบบนี้นั่นเอง ถึงได้รับผลกรรมแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อตอนเฮียแฮกอายุประมาณ 26 ปี เฮียแฮกนั้นได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อน ที่บ้านเพื่อนนั้นมีบ่อปลาอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่ ปลาส่วนมากในบ่อจะเป็นปลานิลที่เพื่อนเขาเลี้ยงไว้ ตอนไปถึงบ้านเพื่อนนั้น เฮียแฮกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นั่งคุยเฮฮากันตามประสาเพื่อนฝูง กินข้าวสังสรรค์กันตามปกติทั่วไป พอสักพักเฮียแฮกก็เดินไปที่บ่อปลา เพื่อดูว่ามีปลาอะไรบ้างในบ่อ มีปลาเยอะไหม พอเดินไปถึงขอบบ่อ หรือขอบสระ ก็เห็นปลาเยอะมาก กระโดดไปมาเต็มบ่อไปหมด ท่านผู้ฟังครับ พอเฮียแฮกเห็นปลา อยู่ๆก็มีความคิดขึ้นมาในหัว รู้สึกอยากตกปลาอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะตกมาทำอาหารนะครับ อยากตกเล่นๆสนุกๆอยากรู้ว่าปลาเนี่ยจะกินเบ็ดไหม ก็เลยถามเพื่อนว่ามีเบ็ดตกปลาไหม เฮียแฮกก็บอกว่าอยากจะตกปลา เพื่อนก็บอกว่ามี เดี๋ยวจัดให้ จากนั้นก็ไปเอาเบ็ดตกปลามาให้ แต่ท่านผู้ฟังครับ มีแต่เบ็ด แต่ไม่มีเหยื่อ ต้องทำยังไงล่ะทีนี้ ท่านผู้ฟังครับ คือคนมันจะได้สร้างบาปเนี่ย มันก็หาวิธีสร้างบาปสร้างกรรมจนได้นะครับ ทีนี้เฮียแฮกก็หาเหยื่อโดยไปเอาตัวตั๊กแตนตัวเล็กๆที่ดูแล้วว่าพอดีกับที่ปลาเนี่ยจะกินได้ เป็นอย่างไรครับท่านผู้ฟัง นอกจากจะทำบาปกับปลาแล้วก็ยังทำบาปกับตั๊กแตนอีกด้วย กิเลสมารนี่มันรุนแรงจริงๆมันหาช่องทางให้เราได้ทำบาปสร้างกรรมตลอดเวลา ขอแค่มีช่องว่าง มารมันก็จะหาช่องเข้ามาแทรกทันที ฉะนั้นนะครับ เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเผลอเมื่อไหร่แล้วก็ กิเลสมารมันก็วิ่งใส่เราทันทีนะครับ เราต้องมีสติเพื่อปิดกั้นมารทั้งหลายนะครับท่านผู้ฟัง ทีนี้มาฟังกันต่อครับท่านผู้ฟัง พอได้เหยื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย แหก็เอาตั๊กแตนมาเสียบเบ็ด ตอนเสียบตั๊กแตนตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะใจมันจดจ่ออยู่ที่จะตกปลาเท่านั้น มันเลยทำให้เรามองข้าม ชีวิต ของสัตว์เล็กๆอย่างตั๊กแตนไปเลย ซึ่งมันก็เป็นบาปนะครับเพราะมีเจตนาจะฆ่า ตัดชีวิตของตั๊กแตน ผิดศีลข้อหนึ่งก็คือปาณาติบาตเต็มผิดเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ฟัง องค์ประกอบแห่งการผิดศีลนี่ครบเลย ก็คือมีทั้งเจตนาจะฆ่า ตั้งใจจะฆ่าเขา แล้วก็ฆ่าสัตว์ด้วยมือของตัวเองสำเร็จ ทำให้สัตว์นั้นสิ้นชีวิต ครบองค์ประกอบของการทำผิดศีลข้อหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ฟัง พอใส่เหยื่อเสร็จ เฮแฮกก็โยนเบ็ดตกปลาลงไปในบ่อปลา แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟัง ปลาก็กินเหยื่อติดเบ็ด เฮแฮกก็ดึงเบ็ดขึ้นมา ปลานิลตัวเท่าฝ่ามือก็ติดเบ็ดขึ้นมาด้วย แล้วก็ดิ้นพล่านเลยนะครับเพื่อสะบัดให้หลุดจากเบ็ด ความรู้สึกตอนนั้นคือเฮ้ย ปลาเนี่ยกินเบ็ดละ แล้วพอเอาเข้ามาใกล้ๆปลานิลก็ดิ้นแรง ปากก็ถูกเบ็ดเกี่ยว ความรู้สึกของเฮียแฮกตอนนั้นนะครับ จากที่รู้สึกสนุกอยากตกเอามันเนี่ยกลับรู้สึกผิดมาก สงสารปลานิลน้อยเป็นอย่างมาก จึงจับปลามาแกะเอาเบ็ดออกจากปากปลา แต่ในขณะที่แกะเบ็ดออกมันก็แกะยาก พอดึงเบ็ดออกมันก็ไปเกี่ยวปากปลาด้านล่างของปลา ทำให้ปากเนี่ยมันหลุดออกมาด้วย เลือดก็ไหลออกมาเต็มเลยณเวลานั้นเนี่ยจากอารมณ์ที่สนุก อยากตกปลาเอามันคันไม้คันมือ เพราะเห็นมีปลาในบ่อเยอะ กลายเป็นอารมณ์หดหู่รู้สึกผิดขึ้นมาทันที ความรู้สึกเสียใจเข้ามาแทนที่ พอแกะเบ็ดออกได้ก็รีบโยนปลากลับคืนลงไปในบ่อ ก็ได้แต่คิดในใจว่าโอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าทำแบบนี้ ปลามันคงจะเจ็บปวดมาก นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ผลของการขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจ ทำเพื่อสนองตอบความต้องการของตัวเอง แต่พอทำไปแล้วเนี่ยกลับมารู้สึกผิดทีหลัง ก่อนจะทำผิดทำไมไม่คิดก่อนทำ พอทำแล้วจะมารู้สึกผิด ก็ได้แต่รำพึงรำพันกับตัวเอง ท่านผู้ฟังครับ นับจากวันนั้นมาเฮียแฮกก็ไม่เคยจับเบ็ดตกปลา และไม่คิดจะตกปลาอีกเลย ตลอดระยะเวลาเกือบ20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์มาตลอด แล้วก็พยายามจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รวมถึงเบียดเบียนสัตว์อีกเด็ดขาด แต่บางครั้งก็มีเผลอฆ่ายุงบ้างนะครับท่านผู้ฟัง แต่ก็พยายามจะมีสติตลอดเวลา ก่อนจะลงมือทำอะไร ท่านผู้ฟังครับ หลังจากวันที่เฮียแฮกตกปลาแล้วก็กลับจากบ้านเพื่อนมา ก็ดำเนินชีวิตตามปกติ ผ่านมาประมาณ1 สัปดาห์ อยู่ๆเฮียแฮกก็มีอาการปวดที่เหงือก ลามลงมาที่ฟันกรามซี่บนขวา ปวดหนักมากนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีอาการปกติ ไม่มีอาการอะไรที่จะบ่งบอกว่าจะมีอาการปวดขนาดนี้มาก่อน พอนอนอยู่ก็ปวดขึ้นมา รู้สึกปวดร้าวขึ้นไปถึงสมอง นอนปวดนอนซมทรมานอยู่ประมาณ2 วันก็ไม่หาย จึงได้ตัดสินใจไปหาหมอฟัน หมอก็ตรวจดู หมอก็บอกว่ามีฟันคุด แล้วมันก็ไม่ได้คุดแบบปกติ มันคุดแทรกขึ้นมาตรงฟันกรามซี่บนขวา หมอบอกว่าต้องถอนฟันกรามออกก่อน1ซี่ ถึงจะถอนฟันคุดออกมาได้ แล้วฟันกรามเนี่ยมันก็จะหลอตลอดชีวิตนะเพราะมันเป็นฟันแท้ณเวลานี้เนี่ยเฮียแฮกก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ ขอให้หายปวดก็พอ จึงบอกกับคุณหมอไปว่าถอนได้เลยครับ เพราะปวดมาก ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านเคยถอนฟันคุดจะรู้ว่ามันทรมานมากแค่ไหน ก่อนที่หมอจะถอนฟันนั้นหมอจะฉีดยาชาก่อน ตอนที่ฉีดยาชานี่แหละครับท่านผู้ฟัง มันเจ็บและปวดทรมานมาก ขนาดยังไม่ได้ถอนฟันนะครับ เจอเข็มยาชาเข้าไปก็แทบสลบแล้วครับ พอยาชาออกฤทธิ์ หมอก็ทำการถอนฟันออกทั้งสองซี่ ท่านผู้ฟังครับ ถึงแม้จะฉีดยาชาแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เจ็บนะครับ มันเจ็บปวดทรมานมากๆตอนที่ถอนฟันออกเนี่ยมันจะต้องถอนออกทั้งรากฟัน มันทรมานและเจ็บมากแทบขาดใจ แต่ก็ต้องอดทน ท่านผู้ฟังครับ ในขณะที่หมอถอนฟันนั้น เฮียแฮกก็นึกขึ้นได้แล้วก็คิดว่า อ๋อนี่ก็คงจะเป็นผลกรรมที่เราได้ทำกับปลานิล เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ตกปลาด้วยความสนุกคึกคะนอง แล้วทำให้ปลาเนี่ยปากมันเป็นแผล ปากปลาเนี่ยมันหลุด พอนึกขึ้นได้เฮียแฮกก็คิดในใจ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับปลานิลกับตั๊กแตนทันที แล้วก็อดทนให้หมอถอนฟันจนเสร็จ หลังจากถอนฟันคุดและฟันกรามออกแล้วนะครับท่านผู้ฟัง มันก็ปวดมาก แล้วก็กินข้าวไม่ได้อยู่ประมาณเกือบ2 สัปดาห์ เพราะเหงือกนี่มันบวมหนักมาก ต้องอดทนรอให้เหงือกยุบ แล้วก็ค่อยๆหายปวด มันช่างทรมานเหลือเกินนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นความคิดความเชื่อส่วนบุคคลของเฮียแฮกเองนะครับ ว่าผลกรรมที่ได้รับเพราะสาเหตุก็คือไปตกปลาเล่นด้วยความสนุก ไม่ได้ตกมาเพื่อนำไปประกอบอาหารสำหรับรับประทาน ส่วนบางท่านอาจจะคิดว่า มันก็แค่เป็นฟันคุดธรรมดา ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรื่องกรรมเรื่องเวรอะไร ในส่วนนี้นะครับ เฮียแฮกเองก็ต้องขอบอกว่า ก็แล้วแต่สภาวะธรรมของแต่ละบุคคลที่จะคิด พิจารณาหาเหตุผลนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อเฉพาะตัวบุคคล สำหรับผู้ที่ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม ก็จะมองกรรมเป็นเห็นเป็นธรรมะ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากนั้นมาเฮียแฮกก็พยายามไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็พยายามรักษาศีล5ไม่ให้ด่างพร้อย แต่บางครั้งเนี่ยก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เนื่องจากเหตุและสถานการณ์บางครั้ง มันจำเป็นต้องทำ เพราะต้องดำเนินชีวิตในสังคมที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม และการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้นะฮะ เฮียแฮกก็มีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาทนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เพราะคนห่างไกลธรรมะ ชีวิตนั้นเร่งรีบต้องดิ้นรน ขวัญขวายหาวัตถุต่างๆมาสนองตอบความต้องการของตัวเอง จึงไม่สนใจความดีความชั่ว ความผิดความถูก ไม่เชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่ ไม่เชื่อนรกสวรรค์มีจริง ก็เลยทำให้คน ประมาท ทำผิดอยู่ตลอดเวลาจนเป็นปกติ เป็นนิสัยเป็นกิจวัตร เอาละครับท่านผู้ฟัง และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เฮียแฮกนำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อเตือนสติเพื่อบอกกล่าวผลของการทำกรรมชั่วต่างๆให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นรักษาศีลห้าไม่ให้ด่างพร้อย และผลบุญก็จะทำให้เรามีชีวิต มีอายุที่ยืนยาวนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของคนเรานั้นมันก็มีแค่นี้ละครับ เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องมาดิ้นรน ทำงานเลี้ยงชีวิตไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข ซึ่งก็อยู่กันไม่ถึง100 ปี ส่วนที่อยู่เกิน100 ปีก็น้อยนักที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ฉะนั้น ชีวิตอันแสนสั้นนี้นะฮะท่านผู้ฟัง ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย เร่งสร้างความดี อย่าเบียดเบียนกัน เมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ให้ถือเสมือนว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องของเรา เพื่อเราจะได้มีจิตอันเป็นกุศล ไม่คิดร้ายต่อกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ เฮียแฮกขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันทุกคน สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดมีเรื่องเล่านิทานธรรม หรือเรื่องราวที่เป็นกรรม อยากให้เฮียแฮกนำมาเล่าเพื่อเตือนสติเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้ดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท และเป็นวิทยาทานเพื่อให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็สามารถส่งมาให้เฮียแฮก ได้ตามช่องทางใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ เรื่องเล่านิทานธรรมกรรมลิขิต โดยเฮียแฮกนิทานธรรมกรรมลิขิต กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ